มาดูอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะของร้านที่ต้องบอกว่ารวบรวมสินค้าเกี่ยวกับความรักไว้นะคะนั่นก็คือศูนย์จำหน่ายสินค้าเบตเตอร์เล็ดหาดใหญ่ค่ะทยอยนำดอกกุหลาบพลาสติกนะคะและของขวัญวันวาเลนไทน์มาวางจำหน่ายสร้างบรรยากาศวันแห่งความรักค่ะ
ครับ
บรรยากาศก่อนวันวาเลนไทน์ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าราคาถูกหาดใหญ่กิฟต์แลนด์ซูเปอร์สโตร์เขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะขณะนี้ก็ได้มีการทยอยนำดอกไม้พลาสติกและของขวัญแทนใจที่ส่งมอบแทนความรักมาประดับตกแต่งดึงดูดความสนใจจากลูกค้าสร้างบรรยากาศและสีสันในห้วงวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ค่ะนางสาวจินจุธาสิริวงศ์ประเสริฐนะคะผู้จัดการบริษัทกิฟต์แลนด์ซูเปอร์สโตร์ได้เปิดเผยว่าขณะนี้ได้ทยอยนำสินค้าที่ใช้เป็นของขวัญแทนใจมาวางจำหน่ายนะคะอาทิดอกไม้พลาสติกและกำมะหยี่ทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่กล่องเหล็กรูปหัวใจที่ภายในบรรจุดอกกุหลาบอะไหล่หัวใจตกแต่งดอกไม้พร้อมข้อความสื่อรักและสติกเกอร์รูปหัวใจนะคะสินค้ายอดนิยมของนักเรียนนักศึกษาและก็วัยรุ่นค่ะ
นอกจากนี้ครับยังมีชุดแก้วน้ำดื่มกระบอกน้ำชุดเครื่องนอนกิฟต์เซ็ตผ้าห่มนะครับที่กำลังเป็นที่นิยมในการมอบของขวัญในวันแห่งความรักโดยทางร้านได้เลือกชนิดสินค้าคุณภาพดีราคาถูกเริ่มต้นไม่ถึง1บาทเน้นประหยัดครบจบในที่เดียวนะครับส่วนลูกค้ากลุ่มค้าก็มีส่งบริการส่งถึงที่ทั่วภาคใต้อีกด้วยนะครับหากสนใจที่จะเลือกซื้อของขวัญสินค้าเบ็ดเตล็ดคุณภาพดีราคาถูกสามารถเลือกได้ที่หาดใหญ่กิฟต์แลนด์นะครับตั้งอยู่ที่บริเวณถนนเพชรเกษมเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 074 266 200 ครับ
หลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพวก วัยรุ่นนะคะกลุ่มพวกวัยรุ่นเนาะแล้วก็จะมีพวกดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะที่เราก็คือจะประดับร้านให้มีดอกไม้เพิ่มเติมแล้วก็จะมีจำหน่ายพวกสติกเกอร์ขาดไม่ได้เลยสติกเกอร์หัวใจเนี่ยฮิตมากตั้งแต่นักเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะราคาเป็นยังไงบ้าง
ที่ร้านขายราคาส่งค่ะรับรองว่าถูกของดีแล้วก็ราคาถูกแน่นอนถูกใจแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณรณกรคะก็ไปช็อปได้นะคะเป็นของขวัญแทนใจให้กับคนรักนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ เรียกได้ว่าร้านนี้มีครบเลยนะครับ
ค่ะ